สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sport Active นะครับพบกันทุกวันจันทร์ต้นสัปดาห์
อืม ครับ
นะครับ ทางช่อง MCOT วัน หรือว่า True Vision ช่อง เก้าสิบแปด แห่งนี้ครับ อยู่กับผมแชมป์พุทธิคุณสุนทรนนท์แล้วก็พี่แมวสมยศแดงยวน
ครับ
นะครับ ก็ต้องบอกว่า Sport Active ของเราเนี่ยจะต้องบอกเป็นรายการน้องใหม่ของ MCOT วัน นะพี่แมวครับ
ใช่นะครับเราก็จะมีสามวันด้วยกัน
ใช่
วันจันทร์วันอังคารนะครับ แล้วก็วันพฤหัส
ใช่นะฮะมี
นะครับ
สาม วันให้ติดตามกัน ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยเราก็จะนำเสนอความเคลื่อนไหวของวงการกีฬาต่างๆนำมาฝากคุณผู้ชมกันเรียกว่าครบถ้วนครบสาระกันเลยทีเดียวนะฮะ
อืม ใช่นะครับวันนี้นะครับก็เป็นวันจันทร์เราก็มีเรื่องของหมัดมวยมาฝากกัน
ถูกต้องนะฮะ
นะครับในรอบปีที่ผ่านมานี่มวยของเรานี่มีชกมากมายเลยทีเดียว
ซึ่งต้องบอกว่าปี ห้าสี่นักมวยไทยขึ้นชิงแชมป์โลกเยอะมากสถาบันใหญ่ๆ
ครับ อืม
อย่างพวก ดับเบิลยู บี ซี อะไรพวกนี้ก็ชกหลายคน
ใช่ครับ
นะฮะ ล่าสุดปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ ได้แชมป์โลกจากคมพยัคฆ์ด้วย
โอ้โห นะครับ
นะฮะ
แบบก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับเพราะก่อนขึ้นชกเองเซียนมวยต่างๆนี่ก็บอกโอ้โหเราไปลองมาก
ถูกต้องนะครับ
นะครับแต่สุดท้ายคมพยัคฆ์นั้นสามารถเอาชนะนกนะครับนักชกจากเม็กซิโกในยกสิบได้
ใช่
นะครับวันนั้นผมไปดูมาด้วย
ไปดูมาด้วย
ใช่ครับ
นะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวคงจะต้องมาติดตามกัน แต่ผมอยากจะย้อนกลับไปนิดนึงพี่แมว
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้วันจันทร์ที่สอง
ครับ อ่าฮะ
นะฮะ มกราคมคงจะยังไม่ช้าเกินไป
ที่เราจะกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่อีกครั้งครับ
อืม สวัสดีครั้งครับอ่าโอ้ผมต้องชูสามนิ้ว
ปีห้าห้า
อันนี้
ห้าห้า
ล็อกเกอร์
นี่ไม่ได้บอกหวยนะครับ
นะฮะ มีโอกาสไหม <laughs> มีโอกาสไหมนะฮะ
นี่ห้าห้านะครับปีห้าเราก็อยากให้ทุกคนมีความสุขสนุกสนานกันแบบเวลาเราจะส่งข้อความอะไรส่วนใหญ่ว่าใน
ครับ อืม
Facebook หรือข้อความก็มีห้าห้าห้าเออหัวเราะอะไรอย่างนี้นะครับ
ห้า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 คือหัวเราะสนุกสนานนะฮะก็อยากให้ทุกคนทุกท่านนะครับ แฟนรายการเนี่ยนะครับ มีความสุขและกันสำหรับผมนะ ถ้าผมเลือกได้นะฮะ
ครับ
ตัวผมเองด้วยแล้วก็คุณผู้ชมด้วย ผมอยากจะเลือกให้ขอให้ไม่เจ็บอะ
อืมนี่
ให้ ร่างกายแข็งแรงอืม
ใช่เขาบอกว่าเรามีเงินทองพันล้านนะครับแต่เมื่อร่างกายสุขภาพของเรานั้นไม่แข็งแรงเราก็ไม่มีความสุข
ถูกต้อง
ถ้าเรายากจนแต่ว่าสุขภาพเราแข็งแรงผมว่าเราก็มีความสุข
มีความสุขมากกว่า
ความสุขที่เราจะทำงานหาเลี้ยงชีพเราไปเรามีพันล้านเราเงินที่พันล้านมารักษาตัวเราโอ้ยไม่มีความสุขเลย
ฮะ ถูกต้องนะฮะ
อืม
นะก็แน่นอนแล้วครับก็สวัสดีปีใหม่กันอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน
ครับ
แล้วก็ฝากรายการ Sport Active ไว้ในอ้อมใจแฟนๆกันด้วยแล้วกันนะฮะ
ใช่ครับ
ซึ่งอย่างที่พี่แมวบอกไป ตั้งแต่ช่วงต้นเมื่อกี้นะครับว่าวันจันทร์เนี่ยเป็นเรื่องราวของวงการหมัดมวยนะครับมวยสากลของเมืองไทยนะฮะแล้วก็เราเนี่ยไม่ใช่ว่าจะมางูงูปลาปลานะครับพี่แมว
อืมอืม ครับ อืม โอ้โห เรามีนะครับแฟนมวยพันธุ์แท้นะครับได้แชมป์มามากมายแล้วก็รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องราวของมวยสากลสมัครเล่นนั้นไม่ว่าจะเป็นนักชกไทยนักชกต่างประเทศในคนนี้มีครบถ้วน
ครับ ครับ
นะครับ
ครับซึ่งแน่นอนฮะแฟนพันธุ์แท้กีฬามวยหลายท่านคงจะรู้จักดีกันอยู่แล้วจากรายการแฟนพันธุ์แท้ก็คือพี่สร้อยมั่งมีนะครับหรือว่าที่เขาเรียกตัวเองว่ามีมั่งไม่มีมั่งนะฮะครับแน่นอนครับพี่สร้อยมั่งมีนะครับก็จะมาดำเนินเรื่องราวความเคลื่อนไหวตลอดรอบสัปดาห์ของวงการมวยสากลของไทยนะครับรวมไปถึงมีในช่วงมวยดังวันวานซึ่งจะย้อนคู่มวยอดีตที่เป็นคู่มวยมันๆเนี่ยมาฝากแฟนรายการกันด้วยครับ
อืม ครับ อืม อ่า อืม ครับ ผมอยากรู้ได้เลยครับคุณพุทธิคุณ
ครับ
ว่าวันนี้คุณสร้อยมั่งมีนี้จะเอาเรื่องของวันๆของนักมวยในอดีตเป็นใครเพราะผมก็ชื่นชอบนักมวยมาเหมือนกันอยากดูมูฮัมหมัดอาลี
อืม คู่มันๆน่ะพี่แมวคู่มันๆเนี่ยต้องบอกว่าพี่สร้อยแกจัดมาให้เยอะมากเลยทีเดียวนะเรียกว่าดูทุกสัปดาห์ดูทุกวันจันทร์กับรายการ
อืม ครับ
Sport Active นี่ได้ชมคู่มวยมันๆในอดีตแน่นอน
อือหือ
นะฮะแล้วก็วันนี้นะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปเนี่ยนะครับพี่สร้อยเองเนี่ยก็ยังคงจะมีเรื่องราวความเคลื่อนไหวตลอดรอบปีที่ผ่านมาเรียกว่าสรุปรวมกันมาให้ติดตามกันเลยว่ารอบปีที่ผ่านมาเนี่ยวงการมวยสากลสมัครเอ่อมวยสากลของเราเนี่ยมีอะไรบ้างอืม
ครับ อ่า ใช่เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับอันนี้ก็คือสำคัญเลยทีเดียวนะครับเราไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
ครับ ครับไปติดตามกันเลยครับกับช่วงสังเวียนผ้าใบกับสร้อยมั่งมีครับ
ดีไหม นะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมนายสังเวียนหมัดตรงวันนี้เรามาพบกันในช่วงของสังเวียนผ้าใบครับเรื่องราวของวงการมวยเมืองไทยในรอบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั้นถือว่าเป็นปีแห่งการพลิกล็อกของวงการมวยเมืองไทยเลยก็ว่าได้ครับเริ่มตั้งแต่แชมป์โลกซึ่งได้มาอย่างไม่คาดฝันจากสุริยันสอรุ่งวิสัยไล่มาจนถึงเทพฤทธิ์ก่อเกียรติยิมและจบลงด้วยที่คมพยัคฆ์ ซี พี Fresh Mart ครับมาชมคู่แรกของการชกในรอบปีที่เรากำลังพูดถึงกันครับวันที่ สิบเก้า สิงหาคมครับเป็นการชิงแชมป์ซูเปอร์ฟลายเวทของสภามวยโลกหรือว่า ดับเบิลยู บี ซี ครับโดยสุริยันสอรุ่งวิสัยผู้ท้าชิงชาวไทยจะพบกับโทมัสโรฮาร์เจ้าของตำแหน่งชาวเม็กซิโก ไปชมภาพการชกวันนั้นกันครับ มาชมการชกในวันนั้นกันครับวันที่ สิบเก้า สิงหาคม ที่เห็นด้านหลังนี้คือเจ้าของตำแหน่งครับโทมัสโรฮาร์เจ้าของตำแหน่งชาวเม็กซิกันครับ ไอ้หนอนแดงคือฉายาของเขา นี่เป็นฉายาจริงๆที่ชาวเม็กซิกันเขาตั้งเลยนะครับส่วนที่เห็นนี่คือสุริยันสอรุ่งวิสัยครับการชกเริ่มขึ้นตั้งแต่ยกแรก แฟนๆวันนั้นนี่คงคาดคิดว่าก่อนชกนั้นสุริยันซึ่งเตี้ยกว่าเนี่ยจะใช้การชกแบบเดินบี้วงในอย่างที่เห็นเนี่ยครับ
เดินทางไปชิงแชมป์โลกได้ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกครั้งแรกก็ที่ญี่ปุ่นเหมือนกัน ครั้งที่สองนี่ไปป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกได้สำเร็จในบ้านนะครับนี่เป็นการชกป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกครั้งที่สามของโทมัส
ปรีเข้าไปที่วงในเพราะความเสียเปรียบในเรื่องของช่วงชกต่างๆนะครับ แต่ว่าเนี่ยครับตามสไตล์ตามเกมของเสี่ยฮุยครับทีมงานเทรนเนอร์ของเขาเนี่ย
ครับดูครับหนึ่งสองเข้าไปครับขวาตามด้วยหนึ่งชุดโอ้มาเป็นชุดเลยครับ สุริยัน
คุณสุรชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์ผู้จัดการทีมเขาเนี่ย สั่งเลยให้บุกตะลุยปักหลักแรกแล้วก็มีบางช่วงเนี่ยใช้ลีลาจังหวะมาเต้นวงนอก
สุริยันพยายามเปิดหน้าเปิดตา
สังเกตนะครับว่าบางช่วงเนี่ยสุริยันสอรุ่งวิสัยแม้จะเป็นมวยเตี้ยกว่าสั้นกว่านะครับ
โฮเช่ฮาวาน่านะครับแล้วก็โคโลเซ่รัชดาคุณปัญญาดูอยู่ด้วยมีรางวัลด้วยนะครับ
บางช่วงมีเดินเข้าแล้วก็ยังมีเดินออกมี
อืมอืมเอาละครับ
จังหวะทั้ง
ยกนี้ครึ่งทางพอดีนะครับ
คลุกวงในออกวงนอกนะครับเต้นวนออก
โรฮาร์ดเดินเข้าหาแล้วสุริยัน
รอจังหวะฝีมือบวกขวาที่ดีนะครับ
ขยับใช้โชว์สเต็ปนะครับออกซ้ายออกขวาครับอุ้ย
ทำเอา โรฮานเนี่ยบางทีก็ งงครับเจอกับสไตล์แบบหมัดลักต่อยก็มี
โลฮาร์ดตอนนี้ก็ลำบากเหมือนกัน
หมัดฮุกซ้ายลำตัวแล้ว ล่างสลับบนของ
เอาแล้วเข้าถึงวงในครับ
สุริยันก็ทำได้ดีครับ
แม่ตวัดฮุกซ้ายได้หมัดนึงเหมือนกันครับสุริยัน
โรฮานนั้นเป็นมวยซ้ายครับการชกกับมวยซ้ายเนี่ยใครๆหลายๆคนก็คงทราบดีว่าเป็นมวยซึ่งจับทางยากสไตล์การชกมวยซ้ายเนี่ยถ้าเปรียบแล้วจะได้เปรียบมวยขวาถ้าว่ากันไปตามเนื้อผ้านะครับ
มองกันตามคะแนนตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า ใน โอกาสที่เหลือเนี่ย ไม่พลาดท่า โดนนับอะไรสักอย่างเดียวนี่เกมน่าจะตกเป็นของเราโอกาสค่อนข้างจะสูงมาก
โดยส่วนใหญ่ แต่วันนี้ครับ มวย
โอกาสโลฮะเขาต้องน็อกครับตอนนี้พูดง่ายๆเลยต้องลุยแล้วครับ
มวยขวาอย่างสุริยันเนี่ยสร้างความหนักใจ เห็นไหมครับลีลาสไตล์การโยกหลบหมัด
สุริยันอุ้ยดักสวยแล้วครับ ดูครับโดน
จังหวะฝีมือเนี่ยกลายเป็นมวยเตี้ยกว่าครับ
โอ้โห โทมัสโรฮาร์ดวันนี้โดน
ที่ทำได้ดีกว่ามวยสูงยาวกว่า
สุริยันนี่ดักเก็บจังหวะไปหมดเลยนะครับเนี่ยดูดิโอ้โห
แฟนๆวันนั้นเนี่ย
ต่อยสวยจริงๆเลยทีเดียวสุริยันวันนี้
ชอบอกชอบใจกันแล้วครับ เป็นมวยรองครับต้องยอมรับว่าตาม
ขวาตรงเข้าหน้าตลอด
ตามพื้นโดยหน้าเสือแล้วเนี่ย
เขาได้ลงกับชัดชัยบุตรดีด้วยนะครับ
มวยของเราผู้ท้าชิงชาวไทยของเราสุริยันสอรุ่งวิสัยนั้นเป็นมวยรอง
หมดยกครับ
ที่มุมของเขาครับมีคุณคุณป๊อปครับ
หน้าตาของสุริยันครับ
คุณโชคชัยพิสิทธิ์วุฒินันท์ ทายาทของเสี่ยหุยครับเป็นเทรนเนอร์คู่ใจ
สุดท้ายนะครับ
มาชมกันต่อครับ
เอาละครับสิบวินาที
รูปเกมการชกเนี่ยยังสนุกดุเดือด
นับถอยหลังกันได้เลยครับ สุยัน
ไม่ต่างจากวินาทีแรกเลยนะครับ
เต้นพลิ้วก่อนจิ้มขวา
สุริยันนั้นก็มีบางจังหวะบางช่วงครับความมั่นใจเริ่มมีมากขึ้นนะครับ
ครับ
แหม
ตอนนี้ลุ้นกันถึงผลการรวมคะแนนแล้วครับ
ครับ
มั่นใจครับ
โอ้สุริยัน
หลังชกสิบสองยกครับ
มั่นใจจริงๆครับ โอ้ร้องไห้
รูปผู้ชนะครับวันนั้น
ให้โทมัสโรฮาร์ร้อยสิบเอ็ด ให้สุริยันโสรุ่งวิสัยร้อยสิบเจ็ด
แน่นอนครับวันนั้นโอ้โหเป็นการพลิกความคาดหมายจริงๆครับชัยชนะ ด้วยคะแนนอย่างงดงามของสุริยันสอรุ่งวิสัยครับ
สุริยันโสรุ่งวิสัยนะครับ เป็นผู้คว้าแชมป์โลก
เอาชนะโทมัสโรฮัสแย่งแชมป์ซูเปอร์ฟลายเวท ดับเบิลยู บี ซี สภามวยโลกรุ่น
ในโอกาสนี้นะครับท่านสวศรีสุ
หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์มาครองได้
รุ่งวิสัยแล้วก็ท่านทวินนะครับช่วยกันคาดเข็มขัด
อย่างยิ่งใหญ่แล้วก็งดงามครับ ถือว่าสะใจผู้ชมจริงๆ
พร้อมทั้ง ดีมากๆเลยนะครับโดยชนะสองเสียงจากอเมริกาให้สุริยันร้อยสิบเจ็ด
ครับนั่นก็เป็นชัยชนะซึ่ง เหนือความคาดหมายนะครับของ วงการมวยโลกเลยซึ่งสุริยันสอรุ่งวิสัยก็สามารถเอาชนะโทมัสโรฮาร์ดไปได้อย่างงดงามนะครับซึ่งมงบอกว่า แฟนมวยนั้น หักปากกาเซียนสะบั้นกันเลยไปถึงรายที่สองที่เราจะพูดถึงกันครับก็คือเป็นการชิงแชมป์โลกซูเปอร์ฟลายเวท ดับเบิลยู บี เอ ครับหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ของเทพฤทธิ์ก่อเกียรติยิมวันนั้นต้องบอกว่าเป็นการชกซึ่ง เรียกว่าส้มหล่นครับเพราะว่านักชกไทยของเรานั้นเดิมทีนั้นเป็นแชมป์เฉพาะกาลแต่ว่าได้รับการอวยยศสถาปนาให้เป็นแชมป์โลกจริงแล้วก็ได้ไปป้องกันตำแหน่งที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นการชกกับใครไปชมกันครับ มาชมคู่ที่สองครับคู่พลิกล็อกแห่งปีของวงการมวยเมืองไทย นี่เป็นการเดินทางไปชกที่ญี่ปุ่นเลยนะครับที่เห็นนี่คือผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งครับไดกิคาเมดะ แล้วก็ นักชกขวัญใจชาวไทยเราครับตอนนั้นยังไม่ค่อยเป็นที่ รับรองกันอย่างกว้างขวางสักเท่าไหร่นะครับเป็นแชมป์เฉพาะกาลมาก่อนเทพฤทธิ์ กอเกียรติยิมครับ ได้แชมป์เฉพาะกาลด้วยการชนะ เรียนฟรานซิสโกจากฟิลิปปินส์ครับถือว่าพลิกความคาดหมายไม่พอครับเขายังได้รับการอวยยศให้เป็นแชมป์โลกตัวจริงทันทีที่ขึ้นสังเวียนต่อยกับไดกิคาเมดะในครั้งนี้ครับ การชกนั้น แล้วก็บอกว่าสนุกดุเดือดนะครับแลกกันตั้งแต่แรกนะครับตั้งแต่ ร่วงไปจนถึงยกที่สี่ครับเทพฤทธิ์ของเราเนี่ยไม่มีแผ่วไม่มีผ่อนนะครับปักหลักต่อยกับไดกิคาเมดะได้อย่างดีสนุกดุเดือดด้วยสร้างความหนักใจให้กับคาเมดะด้วยซ้ำไปนะครับ ผู้ท้าชิงที่เห็นกางเกงสีเหลืองครับคาเมดะเองนั้นก็บาดเจ็บเหมือนกันดั้งจมูกยุบครับ เลือดกำเดาทะลักแต่ว่ายิ่งสะสมไปสะสมไปเทพฤทธิ์ก็ ไม่ไม่มีเผยให้เห็นความอ่อนระหวยโรยแรงครับเดินปักหลักแลกหมัดบวกสู้กันตลอดครับ ผ่านไปเจ็ดยก ล่วงเขายกที่แปดที่เก้าถึงยกที่สิบนะครับแม้ว่าจะมีลูกคึดนะครับไดกิคาเมดะแต่ก็เจอลูก ตอบโต้จังหวะสองของเทพฤทธิ์ได้อย่างดุดัน สร้างความหนักใจให้กับผู้ท้าชิงญี่ปุ่นรายนี้แล้วครับถือว่าเป็นจอมซ่าคนหนึ่งของวงการมวยโลกเมืองญี่ปุ่นเลยเป็นซูเปอร์สตาร์ในขณะนี้เลยทีเดียว หมดยกครับ ยังมั่นใจครับ แม้ว่าเข้ามุมเนี่ยสภาพจะอ่อนระหวยด้วยแรงเขามีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวเยอะด้วย มาชมกันต่อครับ เทพฤทธิ์นั้นก็ การชกเนี่ยถือว่ายิ่งต่อยไปยิ่งมั่นใจครับ ล่วงเขายกที่สิบเอ็ด สถานการณ์เนี่ยกลายมาเป็นฝ่ายได้เปรียบของเทพฤทธิ์ก็มาต่อยวงนอกแล้วแหละหลังจากช่วงแรกๆเนี่ยปักหลักสู้กัน ตอนนี้ก็เริ่มมั่นใจมากขึ้นไดกิต่างหากครับโดนลำตัวนี่ก็มีงอมียุบครับ ยิ่งผ่านไปผ่านไปความมั่นใจของแชมป์โลกชาวไทยเราก็เพิ่มมากขึ้น มาถึงยกสุดท้ายครับก็ยังแลกกันสนุกดุเดือดตลอดครับ การชกวันนั้นเนี่ยแหมเสียงเชียร์ของเจ้าถิ่นเนี่ยทำอะไร สร้างความหวั่นไหวให้กับเจ้าของตำแหน่งชาวไทยเราไม่ได้เลยครับ ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับหมดยกสุดท้าย ต้องถือว่า เป็น ความโชคดีแบบว่าโชคสองชั้นเลยของเทพฤทธิ์ก่อเกียรติยิมครับ มาฟังฟังผลการให้คะแนนกัน ชนะคะแนนครับอย่างเอกฉันท์นะครับสำหรับเทพฤทธิ์ก่อเกียรติยิม ถือว่าเป็นการบุกมาชนะนอกบ้านด้วยนะครับแล้วก็จากแชมป์เฉพาะกาลเนี่ยได้รับการอวยยศเป็น แชมป์โลกตัวจริงในไฟต์นี้นะครับ เป็นการขอเรื่องทำเรื่องขอ สมาคมมวยโลกเองจากการทำของญี่ปุ่น นะครับเทพฤทธิ์ผู้ชนะกับ
引きつけられるもんがありましたですね。
はい。
えー、う
การชกของเทพฤทธิ์ต่อเกียรติยิมในวันนั้นเป็นชัยชนะเหนือดินแดนญี่ปุ่นครับเป็นการชกนอกบ้านด้วย แล้วก็เป็นชัยชนะอย่างขาวสะอาดเลย น่าเสียดายที่ไม่มีการถ่ายทอดสดมายังประเทศไทยให้ชมกัน แต่ว่าชัยชนะของเขานั้นถือว่าเป็นคู่มวยพลิกล็อกอีกคู่หนึ่งในรอบปี มาถึงคู่สุดท้ายที่เรานำมาเสนอในวันนี้ครับเป็นการชิงแชมป์โลกไลท์ฟลายเวท ดับเบิลยู บี ซี ครับของสภามวยโลก รุ่น หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ครับ เป็นการพบกันระหว่างคมพยัคฆ์ ซี พี เฟรชมาร์ทครับผู้ท้าชิงชาวไทย ซึ่งวันนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเขาพบกับเจ้าของตำแหน่งชาวจังโก้ ซึ่งได้รับการคาดหมายว่าจะเป็นดาวรุ่งอีกรายหนึ่งของวงการมวยเม็กซิกันก็คือเอเดรียนเฮอร์นันเดสครับ แล้วการชกในวันนั้นถือว่าสนุกดูเดือดจนได้รับการกล่าวขวัญว่าเป็นคู่มวยยอดเยี่ยมแห่งปีของ ดับเบิลยู บี ซี เลยทีเดียว เราไปชมการชกกันครับ
ห้าปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบหก
มาพบกับคู่สุดท้ายครับคู่พลิกล็อกแห่งปีนะครับ
เซนติเมตรสถิติชกมายี่สิบสี่ครั้ง
ถือว่าเป็นคู่ที่ดุเดือดแล้วก็จะเป็นคู่มวยยอดเยี่ยมของ
ชนะ ยี่สิบสอง แพ้หนึ่ง
ดับเบิลยู บี ซี เลยครับ ที่เห็นนี่คมที่เห็นนี่คือเอเดรียนเฮอร์นันเดสครับเจ้าของตำแหน่ง ไลท์ฟลายเวท ดับเบิลยู บี ซี ชาวเม็กซิกันครับ แล้วก็ผู้ท้าชิงชาวไทยครับคมพยัคฆ์ ซี พี Fresh Mart การชกวันนั้นเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบสามธันวาคมครับ
เรายี่สิบเก้า สั้นกว่าที่
ทำให้ของเราในหัวรัว
การชกตั้งแต่ยกแรกเป็นต้นไปเนี่ยต้องบอกเลยว่า
ตั้งกรรมการลงผ่าเครื่องมาแล้วนะครับ
พลิกความคาดหมายจริงๆครับ
ก็เราจะได้เห็นนะครับ
คมพยัคฆ์นั้น
ว่า
แม้จะเตี้ยสั้นกว่าแต่เป็นมวยเดินเข้าหาเดินเข้าใส่ครับ
คุณภาพของคมพยัคฆ์ ในนามของ
ไล่ต่อยแลกหมัดกับเอเดรียนเฮอร์นันเดสอย่างดุเดือดครับ
บ็อกซิ่งโปรโมชั่นแล้วก็ดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ต้องติดดาวครับ
ในช่วงสองยกแรกนั้น ต้องบอกว่าการชกออกมาคู่ขี้สูสีแต่พอช่วงยกที่สามนั้น
สีหน้านะครับส่ง โอชิยังปอกุ้งเผานะครับ
ทางทีมงานครับคุณเสนาคุณวิรัตวชิรรัตนวงศ์นั้น
เต็มที่นะครับ
แล้วนะครับ
บอกให้คมพยัคฆ์เนี่ย
จริงๆครับ
หันมาใช้จังหวะฝีมือวงนอกครับ
ต้องบอกว่าแชมป์โลกเส้นนี้ครับรุ่นไลท์ฟลายเวทของแชมป์โลกดับเบิลยู
แต่พอต่อยวงนอกจริงๆยกที่สามเนี่ยกลายเป็นคมพยัคฆ์เนี่ยโดนหมัด
บี ซี
ออกอาการไม่ดีครับ
แชมป์โลกของไทยนี่เคยมีอยู่สองคนครับคนแรกก็คือเนตรน้อยสวรศรีครับ
เจ้าหนึ่งชัดชัยสารสกุลเนี่ย เทรนเนอร์ของเขาเนี่ยซึ่งพยายามติวเข้มมาให้เดินเบียดตลอด
ได้จากเรเดีย เม็กซิกัน
ก็พยายามเน้นให้คมพยัคฆ์นั้น
คนที่สองสมานสจตุรงค์ครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจากคูบิโตกอนซาเลส
กลับมาชกในสไตล์เดิม
มาดูมาดูลูกนี้เอาแล้วครับ
คือการเดินชนเดินบทเข้าหานี่แหละครับแลกหมัดกันอย่างดุเดือดคู่ขี้ไปตลอดครับ
เดินไม่อยู่นะครับคมพยัคฆ์ซีพีเพชรมาด ต้องเดิน
แม่ต่อย
สภาพอากาศวันนั้นก็ต้องยอมรับว่ามีความร้อนพอสมควรครับ
ต่อยได้ขนาดนี้ ไม่น่า
อยู่อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่
อากาศก็ร้อนมาก แต่ก็เป็นการเปรียบเทียบกันครับว่านักมวยทั้งสองนี่ใครจะแข็งแกร่ง
ไม่น่าเป็นงานยากนะครับ
เฮอร์นันเดสนะครับสวนมาหนักๆสวนมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ
กว่ากันนะครับต่างฝ่ายต่างก็แลกหมัดอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ดุเดือดคุณทีผมทีครับเจียนอยู่เจียนไปด้วยกันทั้งคู่นะครับ
ทั้งสองคนที่ผ่านมาต้องบอกว่าได้จากชาวเม็กซิกันครับวันนี้ต้องดูแล้วครับคมพยัคฆ์
เรียกว่า ยิ่งช่วงปลายนี่เอเดรียนเฮอร์นันเดสนี่
จะได้จากเอเดรียนเฮอร์นันเดสหรือเปล่าครับยกที่สอง
เลือดกำเดาทะลักออกมาเลยครับ
ก็ถือว่าใครๆก็มองว่าเสียเปรียบนะครับสู้ไม่ได้เอ้า
แต่พี่เลี้ยงก็คัดเลือดไว้ได้นะครับ คมพยัคฆ์เองก็โดนเหมือนกัน
มาดูว่าคมพยัคฆ์
อาการสาหัส
วันนี้ซีพีเพชรมาดนะครับเอาลุยลุยเลยทีเดียว
แต่ใจครับและท่าทรหดของชก
ดูนะครับดูว่า
มา
ไทยผู้ท้าชิง
ออกอาการไหมครับ
ไม่ได้นะครับ
ชาวไทยรายนี้ครับ
อย่าต่อยเยอะนะครับคมพยัคฆ์อย่าต่อยเยอะ
เดินบี้เดินบทที่เห็นเนี่ยครับ
เขายี่สิบห้านะครับเรายี่สิบเก้า
แลกกันดุเดือดเลย
มันแตกต่างกันสี่ปีครับอายุ
การชกจนมาถึงในช่วงสุดท้ายเนี่ยแหละครับในช่วงยกที่สิบนะครับ
ดูครับอยู่ไม่อยู่ครับจังหวะนี้เฮอร์นันเดส
หลังจากทนความร้อนมา
ถอยกลูนแล้วครับ
นานพอสมควรครับ
ถอยกลูนแล้วครับ
สะสมสะสมเรื่อยๆเข้าเอเดรียนเฮอร์นันเดสทนไม่ไหว
เอาครับเอาแล้วครับถอยกลูนแล้วครับเฮอร์นันเดส
เจอหมัดชุดนี่แหละครับช็อตเด็ดของคมพยัคฆ์ครับ
อยู่ไม่อยู่ครับอยู่ไม่อยู่ครับ
เล่นเอาเดรียนเฮอร์นันเดสนี่ร่วงลงไปครับให้กรรมการนับพยายามจะลุกขึ้นมาสู้ครับ
สมศักดิ์ศรีครับสมศักดิ์ศรี
ไหวไหมครับไม่ไหวครับ ปล่อยให้กรรมการนับครบสิบไปแล้วครับ เป็นชัยชนะอย่างสวยสดงดงามมากครับของคมพยัคฆ์
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเลยครับยกสิบ
ซี พี เฟรชมาร์ทครับ
ยกสิบเรียบร้อยครับ
เอาชนะน็อกเอเดรียนเฮอร์นันเดสไปในยกที่สิบพร้อมกับแย่งแชมป์
โอ้โหนี่เป็นชัยชนะที่วชิรรัตนวงศ์นั้นขึ้นไปแล้วครับโอ้โหนี่ครับยิ่งใหญ่จริงๆครับ
หนึ่งร้อยแปดปอนด์ครับไลท์ฟลายเวทสภามวยโลกมาครองอย่างยิ่งใหญ่ และนี่ยังเป็นคู่มวยยอดเยี่ยมแห่งปีของสภามวยโลกด้วยครับ
ยิ่งใหญ่มากครับในวัยยี่สิบเก้าของคมพยัคฆ์ ซี พี เพรสบาท นี่เป็น
เพราะว่าเฮอร์นันเดสนักมวยชาวเม็กซิกันโอ้โหต้อง แม่ทัพน้อยที่หนึ่งนะครับพลโทอุทิศ
คุณผู้ชมครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับชัยชนะของสามนักมวยไทยไม่ว่าจะเป็นสุริยันสอรุ่งวิสัยเทพฤทธิ์ก่อเกียรติยิมและคมพยัคฆ์ ซี พี เฟรชมาร์ทนี่เป็นชนะซึ่งเหนือความคาดหมายของบรรดานักวิจารณ์มวยทั้งหลายครับและถือเป็น รายการมวยซึ่งพลิกล็อกแห่งปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ที่ว่านี้เลยก็ได้ครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับสำหรับช่วงของสังเวียนผ้าใบครับสัปดาห์หน้ายังมีคู่มวยดีๆรายการดีๆที่จะนำเสนอในช่วงถัดไปอีกมากมายครับวันนี้ผมนายสังเวียนหมัดตรงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ